โอ้จะไปแล้วมาวิ่งตามตูด โอ้ มา มองแล้วไม่เห็นนะไปอยู่ไหนกันมา ฮะ อยู่ไหนกันมาล่ะ เอาเร็วเร็ว มุดแล้ว อ่ะ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว อ่ะ มากินเร็วๆไม่ต้องกลัวเร็วๆ จะไปแล้ว เอาหมดพอดีเลยอ้าวไอ้แดง ไอ้แดงมาเมื่อไหร่เนี่ยฮะ หรือน้ำลายไล่น้ำลายย้อย อ่ะ เนี่ยอ่ะจะตามมาทำไมเนี่ย หมดแล้วให้แดงกินมั่งอ่ะแดงอ่ะ อ่ะ แดงมากินมา แดงมากินเร็วๆกลัวโอ้โห เร็วๆ กินข้าวเร็วๆ เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไอ้ด่างแย่งหมด ถังพังแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไม่ดูหรอกไปกินฮะ ไอ้ด่าง ไป ยังไม่ทันจะไปเลยเกียมแย่งเขาแล้ว ไม่แย่ง แดงกินเร็วๆเลย เร็วครับ แดงกินเร็วครับ แดงกินข้าวเร็วๆไอ้ด่างมันแย่งเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้แดงมันกินมั่ง ให้หมดแดง ตัวเองกินหมดแล้วจะมา วิ่งไล่แย่งเขาได้ยังไงเนี่ย พอละ ไปแล้วหมดแล้ว เมื่อวานไม่ได้มาหิวกัน ไปเลย ออก ไปแล้วไปแล้ว